มีครั้งหนึ่ง
ฮะ
สามี นะ อายุ74ภรรยาอายุ24แต่งงานกันได้อาทิตย์หนึ่ง ภรรยาไปพา ไปฟ้องหย่า ที่โรงพัก ร้อยเวรก็ถามว่าทำไมสาเหตุอะไรถึงหย่ากันเร็วจัง เขาบอกโอ้ยไม่ได้หลับได้นอนเลยวันหนึ่ง10 กว่าครั้ง โอ้โหทีนี้ร้อยเวรบอกขนาดนั้นเลยเหรอลุง ผู้หญิงก็แทรกขึ้นทันที ไม่ใช่อย่างนั้นมันเปิดดูทั้งคืนเลยวะ จะทำอะไรก็ไม่ทำ นี่อีกเรื่องหนึ่ง
หลวงตาครับขอถ่าน 3A หน่อยครับ
อ๋อทาน 3A ไม่อันนี้เรื่องจริงนะ มีผัวคู่หนึ่งผัวเมียคู่หนึ่ง เขารักกันมากสามีเขารักภรรยามาก
ฮะ
พอตอนเช้าเนี่ยเขาจะออกไปวิ่งช้อปปิ้งแล้วเขาจะไปซื้อของกลับบ้าน วันนั้นเขาออกไปเขาลืมโทรศัพท์
อืม
ไปลืมโทรศัพท์เขาก็เลยอยากโทรถามภรรยาอยู่บ้านว่า จะอยากอะไรเป็นพิเศษเขาก็เลยยืมโทรศัพท์ยาม โทรไปหาเมียเขา พอโทรปุ๊บภรรยาเขาบอก มีอะไรจะที่รักวะครับเอ้า สามีก็เลยว่า เมียกูเนี่ยมันเก่งเว้ยขนาดเอาโทรศัพท์คนอื่นโทรมันยังเรียกกูที่รักมันยังรู้เลยว่าไง <laughs>